ถูกตามหลักฮวงจุ้ยหลังคาห้ามสีฟ้าห้ามสีดำนะฮะห้ามสีฟ้าห้ามสีดำห้ามสีแดงจอดำครับโดนถุงคลุมอันนี้นะครับส่วนเรื่องของพลังนะก๊อกน้ำอยู่ซ้ายมือถูกต้องแล้วถ้าเป็นของเขาทั้งสองห้องนะครับ นะห้องเดียวก็ถูกอยู่นะเพราะก๊อกน้ำอยู่ซ้ายมือเห็นไหมถูกตามหลักฮวงจุ้ย นะครับหลังคาถูกจั่วแบบนี้ถูกก๊อกน้ำอยู่ทางซ้ายถูกนะครับแต่พลังมันขึ้นยาก นะครับถ้าจะให้ดีอ่ะนะตรงระหว่างถนนกับไอ้ตรงเชิงบ้านที่ว่ามันมีที่เดินรถอ่ะมันควรจะนะครับทำเป็นปูน slope นะฮะเข้าใจไหมใครเข้าใจกดหนึ่งโอบหรือไม่ก็ อย่างน้อยก็ให้มันเป็นบันไดรถขึ้นทั้งหมด ขายของนะครับอันนี้มันมีแค่ทางเดียวคือควรจะทำไอ้ที่รองล้อรถอะให้ทั่วบ้านเลยให้ทั่วหน้าประตูบ้าน กดหนึ่งนะสวัสดีมันมันต้องเสมอนะเอียงลาดเอียงเสมออย่างนี้มันขึ้นไม่ได้มันเหมือนขั้นบันไดนะครับส่วนประตู นะฮะประตูแบบนี้นะครับเป็นอัปมงคลประตูพับแต่สีได้นะครับสีเขียวประตูแบบนี้เขาไม่ใช้กันนะครับเป็นอัปมงคลรู้สึกจะติดยันแล้วด้วยพิมพ์รีส่งแล้ว เสาไฟฟ้าสั้นนะครับไม่โดนฝั่งขวาติดกระจกตรงนั้นโอเคแล้ว นะฮะติดกระจกกระจกห้ามเป็นเสือคาบดาบ เห็นไหมฮะตรงมุมอ่ะตรงมุมเสาไฟฟ้าจะมีกระจกติดกระจกสะท้อนนะครับกระจกกับไก่ได้จะให้ดีเอาไก่มาตั้งอีกตัวหนึ่งนะฮะตรงเสาไฟฟ้าเห็นนะ ส่งจนลืมว่าส่งนะฮะเหมือนบ้านที่ปลาล่ะนะครับห้ามนะครับ นะรูป นะฮะ ให้ส่งไม้เขาติดอีกประตูเข้ามาเห็นอะไรบ้างนะครับมียันอีกแล้วนะนะนี่น่าจะทำฮวงจุ้ยมาก่อนนะครับ พิมพ์ไม่น่าจะได้ควรเป็นเสากลมแบบนี้หรือเป็นสี่เหลี่ยมแต่แต่ต้องมนๆนะนะเสาดีเปิดประตูเข้านะครับพื้นดีนะฮะพื้นบ้านเป็นแบบนี้ดีนะครับเรียบไม่มีลายถ้ามีลายก็ต้องเป็นลายมงคลนะครับเปิดประตูบ้านเข้ามานะครับนี่ผมพอนึกภาพออกนะอันเนี้ย โต๊ะ โต๊ะเนี้ยมันแทงประตูนะเอาโต๊ะนี้ออกนะไม่งั้นต้องเอาฉากมากั้น พอนึกออกไหมครับ แต่ที่แขวนเสื้อแขวนอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ดีเลยนะครับ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยมันจะมาเจอไอ้นี่นะมาถังแก๊ส เขาต้องจัดบ้านใหม่ครับ หลักฮวงจุ้ยอะไรอยู่ตรงไหนให้มันอยู่ตรงนั้น ถังแก๊สก็ต้องไปอยู่ในครัว ต้องไปอยู่ในครัวไม่ได้มาอยู่หน้าบ้านนี่เปิดประตูบ้านเข้ามาเขาเรียกลานหมิงถางในเหมือนบ้านลุงอ่ะประตูเตียงตู้โต๊ะเตาสะอาดสว่างปลอดภัยหน้าบ้านสำคัญมากลานหมิงถางนอกและลานหมิงถางในบ้านลุงลานหมิงถางนอกคือลานพญานาคมีความเป็นมงคลลานหมิงถางในหลังจากทำประตูประตูสุริยันจันทรากู้ได้ แต่อย่าตู้อย่าเป็นกระจก นะบ้านตาพอนะครับมาที่บันไดบันไดถูกต้องครับบันไดต้องไม่มองไม่เห็นพื้นล่าง นะครับมองไม่เห็นพื้นล่างนะครับแต่มันจะมีเงาตรงให้ซิงค์นิดหน่อยสะท้อนพลังไม่เป็นไรก็ติดยันตรงบันไดสักอันนึงนะครับ อ่านะฮะ อ่าขอรูปต่อไปที่เอาแขวนอย่างเดียวไม่ได้ ตู้รองเท้าก็ต้องเป็นตู้ที่ปิดมองไม่เห็นรองเท้า นะครับ อ่ายาสามัญประจำบ้าน ถ้ามีโลโก้พยาบาลนะเป็นเครื่องหมายบวก X cross ต้องปิดไม่ให้เห็น นะครับแต่ให้รู้ว่าเป็นตู้พยาบาลต้องเรียงให้ดีพรมเช็ดเท้าควรใช้พรมนะนี่พรมเช็ดเท้าขึ้นบันไดควรใช้พรมสีเขียวสีแดงเป็นพรมเดียวกันได้หรือไม่ก็สีแดงหนึ่งผืนสีเขียวหนึ่งผืนได้ใช้ได้เลยในบ้านอย่าไปคิด นะครับลูกศิษย์ที่ชุมแพเปลี่ยนทั้งห้องเลยทะเลาะกันตลอดนะครับมันไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์นะห้องนอนนะมันต้องการพลังหยินมันเป็นธาตุไฟใช้ไม่ได้นะครับห้องนอนสีชมพูทำกันเยอะเลยนะครับไม่ได้นะครับสี ม่วงสีชมพู นะครับสีแดงคือธาตุไฟห้องนอนไม่ควรใช้ สีฟ้าสีดำสีน้ำเงินคือธาตุน้ำระวังน้ำเหนือหัว สีเงินทองนาคคือธาตุโลหะสีส้มแบบที่ลุงชอบคือธาตุดินนะครับสีเขียวธาตุไม้เขียวอ่อนธาตุไม้สีน้ำตาลอ่อนสีไม้อะสีต้นไม้สีน้ำตาลแบบนั้นอะนั่นคือธาตุไม้ นะฮะ เจ็ดนะครับจัดให้ดีนี่ห้องนอนชมพูเลยโอ้เพิ่งนะโอ้ยังไงติดยันมีตังเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าม่านเน้นสีทองสีเงินสีแดงเป็นคลังทรัพย์อย่างนี้เผาหมด เงินไม่เหลือหาเงินได้เงินไหลออกหมดมันเผาหมดอะเหมือนหลวงปู่สวงเผาเงินนะนะครับชมพูเลยนะเก็ตนะห้องนอนสีเขียวได้ครับสีเขียวได้ ห้ามฟ้าห้ามดำคือเป็นออกไม้ได้ไม้กับโลหะคลังทรัพย์นะครับสีขาวครีมได้หมดขาวครีมได้ทุกห้อง